โอเคนะครับเดี๋ยวเราหาค่าพลังงานเนาะคือหาค่าไฟนะครับของเครื่อง chiller ขนาดสิบตันนะครับการจะหาค่าไฟนะครับเราต้องรู้อะไรบ้างใช่ไหมครับเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับเราต้องรู้ว่า power input นะครับของตัว chiller ตัวนี้ครับขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วเราต้องรู้ว่าเรา run นะครับกี่ชั่วโมงต่อวันนะครับ ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนอันนี้เรารู้เลยเดี๋ยวคูณคูณคูณเข้าไปนะครับแล้วเราก็ต้องรู้ว่าค่าไฟต่อหน่วยเท่าไหร่เนาะคลิปก่อนนะเราสอนหาเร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 าสอนนะครับหาค่าพลังงานเราบอกว่าค่าไฟเฉลี่ยนะค่าไฟเฉลี่ย ค่าไฟเฉลี่ยนะครับประมาณ สี่จุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับ อ่าโอเคเนาะแล้วจำนวนหน่วยอ่าแล้วก็จำนวนปีต่อชั่วโมงนะครับทีนี้เรา ก็ต้องคิดว่าลูกค้า run วันหนึ่งอ่ะกี่ชั่วโมงนะครับใช่ไหมใช่ไหมโรงงานส่วนมากเอาเอากะเดียวสมมติตัวนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีสมมติว่ามีกะเดียวนะก็คือกี่ชั่วโมงอ้าว วันหนึ่งกี่ชั่วโมง เราแยกตรงนี้ก่อนนะครับแปดชั่วโมงด้วยกันนะ
แปดชั่วโมงค่ะ
อ่าห้าโมงแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับก็คือแปดชั่วโมงนะครับแล้วก็เดือนหนึ่งอ่ะมีสามสิบวันนะครับอ่าสามสิบวันใช่ไหมล่ะแต่ว่าส่วนมากโรงงานนะโรงงานนะครับหยุดวันอาทิตย์ใช่ไหมสามสิบนะครับอาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่งมีสี่สัปดาห์ก็เป็นสี่วันใช่ไหมจะมีสี่อาทิตย์นะครับแล้วก็เอาไอ้ วงเล็บนะครับสามสิบนะครับลบสี่นะครับโอเคเนาะแล้วก็คูณกับ
เอ่อพี่คะเปลี่ยนสีปากกาหน่อยค่ะเป็นปากกาสีน้ำเงิน
น้ำเงินใช่ป่ะโอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ละเอียดนะตอนนี้ผม อ่าผมอย่างนี้แล้วกันนะตัวนี้ตัวนี้สีน้ำเงินนะครับ เราจะมาแจ้งว่าจำนวนชั่วโมงต่อปีเท่าไหร่นะเอาให้ละเอียดเลยนะครับก็เมื่อกี้เราบอกว่าวันหนึ่งเรารันแปดชั่วโมงนะครับเราคูณด้วย สามสิบลบสี่แล้วกันนะครับก็คือยี่สิบหกวันเนาะยี่สิบหกวันเราคูณยี่สิบหกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนนั้นเดี๋ยวงงอีกคูณยี่สิบหกนะครับแล้วก็
ยี่หก คูณสิบสอง
คูณสิบสองนะครับอ่าอย่างนี้เนาะได้แล้วกับเท่าไหร่
แปดคูณ
ปีหนึ่งเรารันกี่ชั่วโมง
สิบสอง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกค่ะ
เก้าสิบหกชมต่อปีนะครับโอเคเนาะอ่าอันนี้นะครับเราได้ เขาเรียกว่าตัวแปรนะครับจำนวนชั่วโมงต่อปีนะครับได้เท่ากับเท่านี้นะต่อไป หน่วยอ่านี่นี่นี่ค่าไฟต่อหน่วยเราได้แล้วไงนี่เห็นไหมไอ้เราทิ้งต่างนะครับทำไมเราทิ้งต่างเท่านี้สมมุตินะครับว่าค่าไฟอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าช่วงการคิดของการไฟฟ้านะครับ เช่นศูนย์หน่วยแรกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยครับประมาณสามบาทกว่าแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยถึง สี่ร้อยหน่วยครับมันจะมีเรทแต่ว่าเราหาค่าเฉลี่ยนะครับเราหาค่าเฉลี่ยเนาะก็ประมาณ สี่จุดสอง นะครับแล้วต่อไปนะเพื่อนนะค่าไฟครับมันถูก support โดยรัฐบาลนะครับเดี๋ยวค่าไฟมันจะขึ้นนะครับมันจะกลายเป็น ห้าบาทเป็นเจ็ดบาทนะครับชิบหายการชิบหายการช่างกันมาเลยนะครับเราจึงจะต้องทำโซลาร์เซลล์ไงเข้าใจไหมเราถึงต้องทำโซลาร์เซลล์นะโอเคเนาะประมาณนี้เนาะทีนี้จำนวนหน่วยอ่าจำนวนหน่วย จำนวนหน่วยเนี่ยจริงๆมันเป็นใน มันเป็นกิโลวัตต์อะไรเพื่อนโอเคไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวนะเขียนไงดีหนึ่ง หน่วยเท่ากับหนึ่งกิโลวัตต์อ่าเอาอย่างนี้เลยนะครับอ่าหนึ่งหน่วยเท่ากับหนึ่งกิโลวัตต์ตรงนี้มันสำคัญแล้วเราจะรู้ว่ามัน กี่กิโลวัตต์ได้ยังไงใช่ไหมเราก็ไปดู Data Sheet นะครับของ Carrier นะครับอ่าเราดู Data Sheet ของ Carrier นะครับนะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูสักไฟล์หนึ่งนะครับเพื่อนๆเนาะโอเค อ่ะเห็นไหม อ่ะขยายให้ดูขยายให้ดูนี่นี่ เอาตรงนี้ก่อนเนาะ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม power input เห็นไหมครับ power input นะครับกิโลวัตต์นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะ เราสิบตันนะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสามกิโลวัตต์นะโอเคไหมเห็นไหมโอเคนะอันนี้เป็น data sheet ของไอตัว chiller แบรนด์ UTAI นะครับแล้ว UTAI อาจจะไม่มีมาตรฐานถ้าเพื่อนไม่ชัวร์นะเพื่อนดูนี่ data sheet ของ Carrier นี่เห็นไหมถ้า Carrier เนี่ยครับ ต้องต้องต้องเชื่อแหละครับเพราะว่าเขาเป็น worldwide เนาะ อ่าโอเคนะเห็นไหมครับเนี่ย power consumption ก็คือ power input นะครับเท่ากับเท่าไหร่เห็นไหมเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะอ่ะเดี๋ยวเราจดนะครับ อ่า data sheet เนาะ อ่า P in ก็คือ power input นะครับเท่ากับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับเราต้องแปลงวัตต์ให้เป็นกิโลวัตต์นะครับก็หารด้วยนะครับหารด้วยนะครับ หนึ่งพันนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ สิบเอ็ดจุด หนึ่งสามนะครับกิโลวัตต์นะครับโอเคเนาะ P in นะครับเท่ากับ หน่วยนะ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ผมเขียนเป็นกิโลวัตต์นะครับแล้ววงเล็บหน่วยนะครับเพื่อนเข้าใจนะ อ่าเพื่อนผมผมเขียนอย่างนี้เพื่อนน่าจะเข้าใจนะครับก็คือ